ว่าโอเคเริ่มกันใหม่เพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจน
เรื่องการทำงานระหว่างพี่อุ๊บกับลุงพลป้าแตนนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ ก็เคยมีปัญหาเรื่องการดูแลคิวงาน จนงอนตุ๊บป่องกันไปพักใหญ่เลย พี่อุ๊บก็มาโพสต์ด้วยนะ ช่วงหนึ่งค่ะ ตอนนี้เคลียร์กันแล้วค่ะ และกลับมาเป็นผู้จัดการให้เหมือนเคยค่ะ ซึ่งพี่อุ๊บก็ยอมรับว่ากระแสแบนลุงพลเนี่ยทำให้งานหดหายไปเยอะเหมือนกันเลยค่ะ
เอกเมื่อคืนคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวจะต้อง มาศาลเรื่องคดีความเจอกันถ้าเขาเสร็จจากบวงสรวงเดี๋ยวพี่ต้องไปที่ศาลเลย
ไปศาลแล้วพี่อุ๊บบอกก็คือเดี๋ยวนะเกี่ยวอะไรนะครับต้องไปด้วย
ก็เป็นที่ปรึกษาเขาอะ ก็เอาหนังหน้าไปยืนยันว่ายังดูแลกันจริง <laughs> มีหมอปลาไปด้วยนะหมอปลาก็เชิญกันแล้วรับเรื่องลุงพลก็โทรมาเคลียร์จริงๆก็ ที่เกิดจากพี่โพสต์ในเฟซ มันมีอาการน้อยใจนิดหน่อยว่าทำอะไรไม่บอกเขาก็โทรมาเคลียร์เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ให้โอกาสไม่ได้ให้อภัยแบบก็ว่าโอเคเริ่มกันใหม่เพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจน ว่าโอเคเริ่มกันใหม่เพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจน
นะคะ ก็คืนดีกันเรียบร้อยเห็นภาพไป